Unbox astrostuffs
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็คือเป็น vlog ที่ no no ไม่ใช่ vlog วันนี้ก็คือเป็นคลิปที่อยากทำมากๆ คลิปหนึ่งเลยก็คือคลิป unbox ของก็คือวันนี้ เอาใหม่ วันนี้ก็คือมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เป็นคลิปที่เราแบบว่าอยากทำมากๆ รอทำคลิปนี้มา ประมาณ 2 อาทิตย์ไม่ถึงประมาณนั้นแหละประมาณ
What?
2 อาทิตย์ เราสั่งของ astrostuffs ไปวันนี้ก็คือจะมา unbox ของ astrostuffs กัน ก็คือ ตอนเราสั่งไปอ่ะ เราสั่งไปตอนที่ของลดราคาครึ่งนึง แล้วก็คือตอนแรกอ่ะก็คือไม่เคยซื้อของนี้เลยใช่ไหม แล้วก็แบบพอเห็นของลดราคาก็คือแบบว่ารีบกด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  เพราะแบบว่ากลัวจะแบบว่าไม่ทัน แล้วคือมันแบบ เว็บล่ม โอ้ my god ตอนนั้นก็คิดว่ากลัวจะไม่ได้แหละ แต่ว่าก็รอแบบประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็กดเข้าใหม่ก็คือแบบกดสั่งมาได้ ตอนนี้ของก็คือมาถึงเราแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะไป unbox กัน แต่ว่าก่อนอื่นขอมาแต่งหน้าก่อน เพราะว่าหน้าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ เดี๋ยวแต่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีสอนวิธีการกดสั่งด้วยเผื่อบางคนยังกดสั่งไม่เป็นแบบเหมือนเราอะไรเงี้ย เข้าครั้งแรกก็งงๆหน่อย ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีกดสั่ง แล้วก็ ไปดู unbox แล้วก็เดี๋ยวจะมี3 lookbook ให้ดูกันว่าลุคแต่งลุคไหนให้เข้ากับกระเป๋า astrostuffs แต่เอาจริงๆก็คือ เข้าทุกลุคแหละ ทุกคนซื้อไปได้ใช้แน่นอน แต่ จะมีให้ดู3ลุคกันค่ะ โอเค เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันทุกคนโอเคขอเปลี่ยนมามุมนี้นิดนึงมันแต่งถนัดกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่า อันเนี้ยลงครีมลงอะไรไปหมดแล้ว เดี๋ยวลงรองพื้น แล้วก็ลองพื้นแหละ ไปขอคอนซีลเลอร์ที่เป็นช่วงก่อนสี นะจ้าใช้เป็นของอะไรคอลเลคชันสไตล์ ก็คือแต่งไปแต่งไม่ได้แบบ คิดว่าเราอยากแต่งหน้าแต่ก็แบบว่าเรายังแต่งไม่ค่อยดีก็เลยไม่กล้าจะทำให้คนดูอะไร แต่เราก็อยากทำหนักโอเค ก็ต่อไปลงง่ายมากคิ้ว สีดำ ก็ไม่เขียวโอเค ก็พอเราความสองเราเดี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่เดี๋ยวความสองเราก่อน ก็เดี๋ยวพอกรอบว่าเราจะสีแค่ไหนก็จะได้กรอบคิ้วที่เราต้องการและก็ใช้แบบนี้แบบใช้ออกมานานแบบว่า อะไรจนนอนแบบจนนอนแต่ก็เลยมันดีอะก็เลยใช้ได้ก็ใช้กัน ลองดูก่อนโอเคนะ แล้วก็ใช้คิ้วในกล้องมันจะคิ้วมากเลยแต่ตัวจริงมันก็ไม่คิ้วนะ ก็อยากลงอะไรเราก็ลากคิ้วมาแล้วก็ดูกัน โอเคก็จะคิ้วไปลากมานิดนึงว่า โอเค ต่อไปคือเราแต่งว่าหน้าเราก็ไล่ลงมาเสร็จแต่ก็ไล่ลงมาใช้ของรูของชีวิต ก็ไม่ดีนะ ก็ ปัดไปสีแบบว่าปาก็ปัดไป แต่งไม่รู้แต่งหรือไม่อยากแต่งก็แต่งมาแล้ว ปัดไปแค่แบบว่า เอาให้ออกแบบเอาไม่ให้เอาหนู ไม่เอา โอเคนะ ได้โอเคนะ ไม่เป็นไรแล้วก็ใช้ เป็นคนนะ แล้วก็ แล้วก็ตัวปาก ปากก็ใช้ สีทอง แล้วก็ สี แล้วก็ เราลวกกัน ก็ได้ ไปแบบ สีแดง ก็แปรงเป็นที่แบบว่าอันนี้แต่งแค่มาชิ้นแต่งแบบว่าแต่งก็ไม่ต้องแบบแปรงว่า เพราะหน้าจะแห้ง โอเคก็ แต่งหน้าเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปสอนวิธีการสั่งซื้อกันก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็ไป unbox กันต่อจ้าไปเลยจ้า โอเคมาจ้า อุปกรณ์พร้อม เฮ้ยไม่กล้าแกะนอนเลยอะแต่ก็ต้องแกะแล้วนะ อยากเห็นของข้างในแล้ว ไปแกะกันดีกว่าทุกคน ลืมแกะข้างหลังนะไม่อยากโดนข้างหน้า ไปจ้ะกี่ก่อนอ่ะ อุ้ยถ้าเป็นน้องๆดูระวังด้วยนะคะ ใช้คัตเตอร์ Oh my gosh ไม่เคยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เลยอะทุกคนกำลังจะเปิดแล้วนะดูไปพร้อมกัน โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มาแล้ว มาแล้ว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  เอาออกมาเลยนะ โอเคเอากล่องวางไว้ก่อน น้องตั้งไว้ก่อน โอ้ยทุกคนดูสิ โอ้ยน้องน่ารักมาก โอ้ยมือสั่นไปหมดแล้ว โอ้ my god แกะเลยดีไหม ไม่กล้าแกะเห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่าแกะแกะต้องแกะดูต้องค่อยๆแกะเดี๋ยวอันนี้ค่ะ ไปค่ะ เอามาจ้ะไปเลยไปเลย ไปเลยโอเคดีไหมไปไปต่อ ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ลองเยอะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ข้างหลังจ้าขาวโพลนมาก สีจะเป็นสีขาวแบบ ไม่ใช่ขาวแบบอันเนี้ยจะเป็นขาวไข่ไข่ไม่ใช่ไข่ขนาดนั้นเลยนะ เป็นขาวแบบนวลๆอ่ะขาวไข่มุกใช่ขาวไข่มุกไม่ใช่ขาวไข่ไก่ขาวไข่มุก ขาวที่ดี ขาวแบบไม่ใช่ขาวโอโม่ใดๆแต่เป็นขาวที่ดี ดีงามมากน้องน่ารักมาก น้องน่ารักมาก Astro อันนี้คือดาวเสาร์ นี่ทุกคน รีบมาปลื้มใจตรงนี้จะเป็นแบบว่า แตกนะ อ๋อว้าวข้างในก็คือพกบ้านไปได้หนึ่งหลังเวอร์ จริงจังแล้วก็จะมีโลโก้ Astro Stuff ตรงนี้ เป็นไง ที่จริงอะอยากได้สีดำมากแต่ว่าสีดำมันไม่ลดใช่ป่ะแล้วตอนที่เขาขายแบบว่าไม่ได้ลดอะเราก็อยากซื้อแหละแต่ว่าไม่ทันไงก็เลยไม่ได้ก็เลยสีขาวมาแต่แบบ ก็ดีอะมันก็ดีนะมันดีแหละ แต่ไม่กล้าใช้น้องแม่เลยอะ เนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าผ้าแคนวาสใช่ไหมผ้ามันดีมากเลยอะ มันแบบจะเป็นทรงก็ได้ก็เป็นทรงแบบว่าใหญ่ๆนิดนึง แต่บางคนตัวเล็กแต่บางคนตัวเล็กอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้นะเพื่อเราก็ตัวเล็กแต่ว่าก็ใช้ก็คือได้ ก็คือใส่ของได้เยอะอะ เอาไว้ใส่ของแบบว่าตอนไปคอนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องพกของเยอะ เนี่ยตอนเราเก็บเข้าอย่างเงี้ย ก็เป็นน้องแบบ น้องน่ารักอะ เก๋ทุกคนน่ารักมากเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลย ที่พูดมาทุกคนได้ยินเสียงเราใช่ปะ เฮ้ย พูดอะไรดี น่าขำ เขินดีใจน้องน่ารัก เนาะ ว่าไหมเนาะ โอเค เริ่มกันที่ลุคแรกนะทุกคน เป็นลุคแบบว่าเหมือนไปคาเฟ่กลุ่มแนวแบบว่าป่าหญ้านิดนึงแนวแบบว่า ออกเหนือเหนือหรือแบบ จะเป็นผ้าลินินนะเสื้อจะเป็นผ้าลินินสีน้ำตาลอ่อนๆอย่างเงี้ย ก็คือใส่คู่กับกระเป๋าก็คือน่ารัก ตรงนี้อาจจะเป็นใส่สร้อยก็ได้นะ แบบต่างหูอะไรเงี้ยสีทองอะไรเงี้ยได้หรือสี เป็นเงินเงินสีเงินก็ยังได้นะต่างหูกลมอะไรเงี้ยต่างหูห่วงก็คือได้เข้ากันนะ ที่จริงอะถ้าแบบไม่ห้อยด้านให้เห็นแอตโต้อะให้เห็นแค่ด้านเนี้ย น้องก็คือแบบน่ารักแล้วอะเนาะ ต่อไปลุคที่สองหรือจะเป็นลุคแบบว่าเก๋ๆกับ เนี่ยลุคมินิมอลมินิมอลข้างในแล้วก็ใส่เป็นแบบว่าเสื้อกล้ามใช่ไหมกับเสื้อแขนยาวสีขาวอะไรแบบนี้ใส่กับน้องกระเป๋าก็คือแบบ มันดีอะทุกคนมันเข้ากับทุกลุคจริงๆอะดู น้องเข้ากับทุกลุคเวอร์ก็คือดีงามนะทุกคน อ่ะและลุคสุดท้ายลุคที่สามมันจะเป็นลุคแบบว่าลูกคุณลูกคุณแบบหนาวๆเที่ยวเขาเที่ยวดอยอะไรประมาณนี้ ก็ยิ่งเข้ากับน้องมากๆน้องแบบเหมาะกับการแบบเที่ยวต่างจังหวัดอะเนาะใช้กระเป๋าใหญ่ๆมันก็จะได้พกของแบบว่า ให้ครบที่เราต้องการอะไรเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นเสื้อหนาวคล้ายๆเสื้อคาร์ดิแกนแต่เราใส่แบบติดหมดเลย ก็คือจะน่ารักไปแบบ โอเค ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ ก็อยากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆ ออกมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูตลอด ก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย